ไก่มังกี้ดีลูฟี่ปะทะไก่จิ้งจอกเก้าหางอย่ามัดโอ้โหกับหนาม <laughs> เอาล่ะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Manok Na Pula ศึกไก่ชนพลังสุดเทพกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับในวันนี้พี่ตั้งใจว่าจะมาทำการปราบเจ้านกกระจอกเทศจำนวนหลายตัวเพื่อที่จะได้เก็บสะสมดวงตามังกรให้ได้มากที่สุดสำหรับวันนี้ก็เป็นวันพุธแต่รางวัล login ประจำวันพี่ได้ทำการเปิดกล่องของวันอาทิตย์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้แต่ในเมื่อมีโอกาสเราก็ต้องรีบเก็บสะสมดวงตามังกรจริงไหมเก็บไปเลยเพื่อน 2,025 ดวงตาครับผมนี่บวกกับที่มีอีกตอนนี้ 133,000 ยังไงนะครับผมวันนี้เราก็ต้องต่อยเจ้านกกระจอกเทศเก็บให้ได้แบบว่า 140,000 กันให้ได้ครับผมแม่ถ้าได้เกินก็น่าจะดีนะนี่สุดยอดไก่น้อยของเราสู้กับนกกระจอกเทศกันดีกว่านี่เลเวล205ครับผมจะไหวไม่ไหวก็ต้องลองดูลุยสุดยอดไก่น้อยปะทะนกกระจอกเทศโอ้โหก้าวมาอย่างเร็วเลือดแบบว่าโคตรเยอะอย่าต่อยเข้าไปอุ้ย51 ล้าน เริ่มมาแบบเปิดได้สวย27ไม่เอานั่นแหละ อุ้ยแบบนี้ เฮ้ยชนะสบายสิเพื่อน <laughs> ลุย อย่านกกระจอกเทศตัวแรกของเราแม่ได้ขนหน้าอกหลุดไปเป็นที่เรียบร้อยบรึงได้มาอีก 1,025 ครับผมพร้อมกับเงินอีกเพียบสู้กับนกกระจอกเทศที่ไหนดีห้องเรียนละกันนะสุดยอดไก่น้อยปะทะนกกระจอกเทศเลเวล206แล้วจ้าสำหรับใครที่มีเจ้าลูกเจี๊ยบไซย่าเลเวลขั้นสุดนี่เคยเล่นผ่านด่านนกกระจอกเทศไปถึงไหนกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะเผื่อพี่จะได้ไปให้ถึงลุยมัดไซย่า โอ้โหลอกขนอก23 ล้าน50 ล้านสิเพื่อน แม่พลังของนายไม่ได้มีเท่านั้น25 ล้านเฉย โอ้โห51เฮ้ย มีแบบว่าโจมตีได้แรงก็จริงแต่ว่าอุ้ย ยังพอไหว เฮ้ยเรียบร้อยอุ้ยแบบนี้อย่าบอกนะว่าเราจะได้ดวงตาจนครบสามารถปลดล็อกเจ้ามังกี้ดีลูฟี่กันได้ครับผมโอ้ เอาสิเพื่อนทีละนิดทีละหน่อยสุดยอดไก่น้อย ปะทะนกกระจอกเทศเลเวล207นี่เดี๋ยวให้ดูว่าสามารถผ่านได้หรือไม่อย่าหุยเปิดตัวได้สวยกับพลังหมัด51 ล้าน23 ล้านไม่เอาสิเพื่อนอย่างน้อยก็27 25เฮ้ยโอ้โห 51 มีแววชนะสูงเรียบร้อย ขาดอีกประมาณ 14,000ครับผม ทุกคนคิดว่าพี่จะสามารถไปถึงได้ไหมแม่ก็แค่เล่นนกกระจอกเทศจะไปยากอะไรจริงไหมสุดยอดไก่น้อย กับนกกระจอกเทศเลเวล 208 ค่าพลังเรายังไหว ลุย ยาโอ้ย51 ล้านผ่านไป 51 ล้านบ่อยๆ 27 25 จะให้ 50 ตลอดนี่อุ้ยท่าทางจะยากว้าว ตอนนี้อุ้ย ยังไงก็ผ่านโจมตีแรงกว่า 23 ล้านอยู่แล้ว ว้าว 25 ล้าน แม่สู้ท่ามกลางหิมะ นานๆพี่ก็จะมาต่อสู้กับเจ้านกกระจอกเทศให้ได้เห็นกันนะ ด่านต่อไปเราก็จะได้ดวงตาเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ อันนี้ก็ 1,045 ครับผม มาลุย มอบดวงตาให้ฉัน <laughs> จะว่าไป แม่ทำไมนกกระจอกเทศถึงมีดวงตามังกร เป็นรางวัลเฉย ไม่แน่ใจเหมือนกัน อุ๊ย ลืมดูเลยว่า ต่อยดีๆหน่อยเพื่อน 28 ล้าน โอ้ย ดูเลือด แม่ไม่เห็นหลอด โอ้โห เจ้านกกระจอกเทศนี่อย่าบอกนะ ว่ามันไปสู้มังกรมาได้ ตอนนี้ 140,000 ดวงตาครับผม เจ้านี่ 150,000 ใช่ไหมไกลแล้วอีกแค่ 10 ตัวครับผม เจ้านกกระจอกเทศ 10 ตัวเท่านั้น สุดยอดไก่น้อย นกกระจอกเทศเกาหลี แม่นายจะมีเนื้อที่แตกต่างจากที่อื่นหรือเปล่า อยากจะลองชิม โอ้ย 51 ล้าน เจ้านี่นี่เปิดได้สวยตลอด หุย ก็ยัง 51 ล้านกันอีก 51 ล้าน 3 ที <laughs> โอ้ เจ้านี่ ไม่ธรรมดาครับผม ดูสิ เลือดยังแบบสบาย ไม่ต้องไปเก็บดวงตามังกรอย่างเดียวก็สามารถสู้นกกระจอกเทศ เก็บดวงตาพอไหวเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวพี่ขอทำการแอบไปเล่นนิดหนึ่ง แล้วก็มาเจอกันตอนที่ดวงตามังกรใกล้จะครบ 150,000 กันเลยละกัน เหลืออีกแค่รอบเดียวครับผม 149,000 ดวงตา เอาละลุย นกกระจอกเทศเลเวล 220 แม่การจะชนะเจ้าลูกเจี๊ยบต้อง critical 51 ล้าน ประมาณ 3 ครั้งครับผม ถึงจะชนะชัวร์ๆเฮ้ย ไม่ขี้อีก เฮ้ย 51 ล้านสิเพื่อน โอ้โห ตานี้ โดนตูดทับแน่นอน <laughs> อุ้ย 19 ล้าน ไม่ ดูสิ ยังขาดโอ้โหการลดเลือดอีกเยอะ เอาละตอนนี้ ว้าว 51 ล้าน นกกระจอกเทศภูเขาไฟ ในที่สุดพี่เก็บดวงตาได้ 150,000 แล้วจ้า โอ้ย ดีใจไหมทุกคน เจ้านี่ก็จริงๆอยากจะเคยปลดล็อกนะ แต่รู้สึกว่าเอาตัวนี้ดีกว่า นี่ตัวนี้มันปลดได้ ไก่ชนมังกี้ดีรูฟี่ 150,000 ดวงตามังกร จัดไป ว้าวได้มาแล้วไก่มังกี้ดีลูฟี่ยืดหยุ่น นี่ดูจากค่า status defense แม่น้อยกว่าพลัง attack เล็กน้อย โดดเด่นทางด้าน HP ที่เยอะจริงๆ อัตราการคิ 88% นะทุกคน ได้มาแล้วก็ลองใช้กันหน่อย ตอนแรกนี่ใช้เงินอัปเกรดไม่เยอะ ปั๊บปราบใช้เงิน 110 ล้านเลยเหรอ เฮ้ย ไม่ธรรมดา โอกาสชนะกี่เปอร์เซ็นต์เอ่ย 99 อุ้ยตัวนี้เทพ ไก่ชนมังกี้ดีลูฟี่ ปะทะไก่บาดเจ็บ โอ้ย เดี๋ยวจะเอาให้บาดเจ็บกว่าเดิม มาพลังหมัดปืนกล โอ้โห อุ้ยหมัดคนยักษ์สุดยอด แล้วก็มีการแบบแหลแลบลิ้น เป็นตัวที่สุดกวนจริงๆ ตอนนี้นี่ level up ครับผม 4,050 เดี๋ยวเราจะใช้เลเวล1เนี่ยแหละ ลองสู้กันดูสิ ไป เลเวลยังน้อย ไม่ค่อยเสียเงินเยอะเอามาเล่นแบบขำๆได้ครับผม โอ้โห ปะทะเจ้าไก่ขาวเลเวล17 เลยล่ะ ไก่มังกี้ดีลูฟี่ปะทะไก่ขาว สวัสดีเพื่อน ฉันเพิ่งปลดล็อกมาเมื่อกี้ <laughs> หมัดปืนกลยังยืดจ้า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  โอ้โหไก่ขาวขามันคม <laughs> ถึงกับสลบล่วงกันไปเลย ลองดูใหม่อีกรอบหนึ่ง โอ้ยปะทะไก่เอเลี่ยน ไก่ยืดหยุ่นมังกี้ดีลูฟี่ปะทะไก่เอเลี่ยน ใครจะเป็นฝ่ายชนะอย่า โอ้ยลิ้นรัวกับหมัดรัว <laughs> เอ้ย ไม่ไหว แสดงว่าเจ้าไก่มังกี้ดีลูฟี่ของเราต้องเริ่มทำการอัปเกรดกันแล้วนะ110 ล้านจัดไป โอ้โห สังเกตดูเลือดเพิ่มครั้งละเกือบจะเป็นหมื่น แสดงว่าเลเวลหลังๆ เจ้านี่จะเป็นตัวที่ค่อนข้างเลือดเยอะ มีความอึดพอสมควรกันเลยทีเดียว อัพแบบคร่าวๆไปก่อนละกันนะ part นี้ เดี๋ยวการอัพจริงจังค่อยว่ากันใน part หลัง เพราะว่าดูทรงแล้วใช้เงินน่าจะเยอะ เปลี่ยนด่านนะผมบนสวรรค์ ลองเล่นธรรมดาดูสิ แม่แคมเปญ 98% ไก่มังกี้ดีลูฟี่ปะทะ อุ้ยไก่เปล่า แม่ถ้าเป็นตัวพวกนี้ฉันชนะสบาย ว้าว <laughs> ชอบท่าหมัด ปืนใหญ่ยังยืดมันจริงๆ ยืดคอซะนึกว่าผีญี่ปุ่น โอ้โห ปะทะกับเจ้าไก่จิ้งจอกเก้าหาง ไก่มังกี้ดีลูฟี่ปะทะไก่จิ้งจอกเก้าหาง เรื่องนารูโตะปะทะกับวันพีซอย่าหมัด โอ้โหกับหนาม <laughs> ว้าว ระเบิดตุ้มโอ้ยหมัดระเบิดจิ้งจอกแม่สู้ออนไลน์นี่มันจริงๆอุ้ยถ้าเลเวลเท่ากันนี่จะเป็นการต่อสู้ที่เป็นแบบไหนกันนะโอ้โห นี่มันโคตรไก่ไซย่าเลเวล20ไก่มังกี้ดีลูฟี่ของเราปะทะสุดยอดไก่น้อยโอ้โหออร่าเต็มเปี่ยมพลังหมัดรัวปะทะกัน ว้าว ต่อยเข้าสีครับผม ร่างกายนี่แข็งแกร่งเกิน นอนตายฉายแสง เดี๋ยวถ้าอัพเลเวลสูงๆเมื่อไหร่ มันแน่นอน โอ้ ปะทะไก่ โอลิมปิกยิมนาสติก ไก่มังกี้ดีลูฟี่กับนักกายกรรม อย่าทำฉันเลยเพื่อน เพราะว่านายไม่มีทางทำอะไรฉันได้ อย่า หัว ตีลังกางั้นล่ะ พลังหมัดกดลงดิน ไก่มังกี้ดีลูฟี่กับไก่ยมทูตแห่งความตาย จะมาเอาวิญญาณ ฉันแข็งแกร่งนะ เจ้าเด็กน้อยอย่า พลัง เคี้ยวหูยปาด โอ้โหไก่หิมะ อย่างนี้แหละ พอจะสู้ไหว ไก่มังกี้ดีลูฟี่ปะทะไก่หิมะโอ้ยหิมะตกบนดวงจันทร์ พลังหมัดทลายน้ำแข็ง นายกินผลน้ำแข็งไปหรือไง เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเจ้าไก่มังกี้ดีลูฟี่ที่เราก็ปลดล็อกมาได้แบบ ลำบากนิดหนึ่งสำหรับในคราวหน้านะครับผมเราก็จะค่อยๆมาอัปเกรดเจ้าไก่ชนมังกี้ดีลูฟี่ไม่รู้เหมือนกันว่าใช้เงินเยอะขนาดไหน ใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับการอัปเกรดเจ้าตัวนี้ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาหาพี่นิดนึงนะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบเก็บตังค์มาอัปเกรดเจ้าตัวนี้กันต่อนะสำหรับในตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไปละบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ